สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะมื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งมีสมุนไพรมาฝากพี่น้องอีกคือเก่าค่ะ ผู้ใดนะคะพี่น้องปวดตามข้อข้อต่ออักเสบนะคะ สมุนไพรส่วนนี้ จะเป็นแก้อาการปวดตามข้อต่อต่างๆนะคะให้พี่น้องนะคะฟังคลิปนี้ให้จบเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสมุนไพรที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าถึงก็คือ อ่าต้นมะเขือพวงเนาะค่ะ โดยในการเฮ็ดสมุนไพรรักษาโรคปวดข้อข้อต่อนะคะต่างๆนี่เราจะใส่ส่วนใดนะคะ ก็คือนะคะให้พี่น้องใส่ส่วนใบของมะเขือพวงนะคะนี่ค่ะ ใบจั่งซี้นะคะ ให้พี่น้องใส่ประมาณหกใบนะคะเอาไปล้างออกดีๆแล้วให้พี่น้องเอาไปต้มในน้ำลิตรหนึ่งนะคะพี่น้องหกใบหรือว่าหนึ่งกำมือก็ได้เด้อค่ะเอาไปล้างออกดีๆซะก่อนเด้อพี่น้องแล้วเอาไปต้มในน้ำลิตรหนึ่งให้พี่น้องเนาะค่ะกินมื้อละสองเทื่อเช้าแลงก่อนอาหารสิบห้านาทีค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องกินต่อเนื่องเลยเด้อค่ะเจ็ดถึงสิบสี่มื้อค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเนาะค่ะ ไปหามาเลยเด้อพี่น้องเด้อต้นมะเขือพวงนี่ใส่แต่ใบของเขาเท่านั้นเด้อค่ะแต่ว่าตามสูตรยาแล้วนะคะมะเขือพวงนี่ค่ะเป็นสมุนไพรทั้งต้นเลยนะคะตั้งแต่ราก เหง้า ลำต้นใบดอกแล้วก็หน่วยมันค่ะมี สรรพคุณทางยาเพียบค่ะแต่ว่ามื้อนี้อร่อยลั่นทุ่งยกตัวอย่างแค่ใบค่ะเรื่องการปวดข้อข้อต่อจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องให้พี่น้องเฮ็ดตามสูตร ที่อร่อยลั่นทุ่งเว้าไปเลยเด้อค่ะมันสิได้ทุเลามันสิได้เซาค่ะเพราะว่าสมุนไพรแบบนี้พี่น้องอาจจะมองข้ามเนาะค่ะบ่รู้ว่าใบของเขานี่มีประโยชน์ทางยานะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอร่อยลั่นทุ่งนำแหน่เด้อค่ะจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ